ได้เยอะไหมปลา
ไม่เห็นนะตกปลาในกระป๋องอ่ะปลาเปอร์มีที่ไหนอ่ะ บ้า หนักนะมึงอ่ะเป็นเอามาก กูสงสารมึงจริงๆ เออ
ไม่ใช่ไปไหนเนี่ย
อ้าวกลับบ้านไงสัตว์
กลับบ้านแล้วจอดบ่อยเมื่อไหร่จะถึงอ่ะ
ไฟแดงไม่เห็นไงมองเห็นว่าไฟแดงไอ้สัตว์ไฟแดง โอ้โหไปหมดแล้วมึงอ่ะทั่วสมองแล้วนะเข้าใจไหม บ้าแล้วมึงอ่ะ ต้องใช้ไฟช็อตแล้วนะ เสียหายอ่ะไฟหนักนะ
ไฟเขียวแล้วนั่นน่ะ ไฟแดง ไฟเขียวแล้ว ไฟแดง ไฟแดง
ทะลึ่งนะไอ้สัตว์ทะลึ่งนะมึงอ่ะ มึงผ่าไฟแดงให้ตำรวจจับกูเหรอโอ้โหเดี๋ยวแบ็คแม่งไอ้สัตว์ ทะลึ่งแล้ว
วงคม
คุณหญิง
โอ้โห เมียมารับเลยนะไอ้สัตว์ โคตรสวยเลย คืนนี้ขอเซ็นวิทย์ด้วยนะ จำจริงโอ้โหเมียเหรอ